มองย้อนกลับไปในกระบวนการสร้างสรรค์ แหวนที่มีชื่อว่า Invisible Ring วงนี้พร้อมกับฉายาอันลึกลับของมัน ได้สร้างความประหลาดใจให้ผู้คนด้วยประกายอันงดงาม พูดตามตรง ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะมีผู้คนให้ความสนใจกับการออกแบบนี้มากมายถึงเพียงนี้ ในขั้นตอนการลงมือทำ ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ การทำอย่างไรให้แสงสามารถเปล่งประกายออกมาจากภายในได้ โดยไม่ถูกบดบังจากรูปลักษณ์ภายนอกที่หรูหราเกินไป นี่คือการเดินทางอันยาวนานของความอดทนและความสงบ ที่ซึ่งช่างฝีมือได้ทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อสร้างสรรค์ความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เพื่อแสวงหาความสมบูรณ์แบบ ช่างฝีมือของฉันได้ทดลองและผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับต้นแบบรุ่นแรกๆ แม้ว่าผลิตภัณฑ์ต้นแบบในช่วงแรกจะยังไม่สมบูรณ์นักนะ แต่มันได้กลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับความสมดุลระหว่างแสงและโลหะ สิ่งนั้นเตือนให้เรารู้ว่าความประณีตไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่มาจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และการปรับปรุงตามปรัชญาของงานฝีมือ แหวนวงนี้ซึ่งถูกสร้างสรรค์อย่างพิถีพิถันในทุกรายละเอียดเล็กน้อย คือเครื่องพิสูจน์ถึงความอุตสาหะและความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง มันไม่ใช่เพียงเครื่องประดับจากโลหะมีค่า แต่มันคือการแสดงออกถึงความรักนิรันดรและความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด เช่นเดียวกับปรัชญาแห่งความเรียบง่าย คุณค่าที่แท้จริงของแหวนวงนี้ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์อันหรูหราฟุ่มเฟือย แต่อยู่ที่ความปีติยินดีที่มันนำมาสู่หัวใจ แหวนวงนี้คือสัญลักษณ์ของความจริงใจ ที่ส่องประกายอย่างงดงาม แม้จะซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบสงบก็ตาม